ตั้งใจดูคลิปนี้ให้ดีๆ แล้วคุณจะไม่ถูกโจรหลอก ถ้ามีคนโทรมาชวนเราทำงานแบบนี้
ที่กดถูกหัวใจเป็นรูปหัวใจนะคะให้กับทางร้านค้าของเรา เราก็จะมีค่าตอบแทนให้กับคุณพี่นะคะ ถูกใจละ สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อคลิปนะคะ และได้ต่อวันจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
หนึ่ง เสนองานให้ทำแบบง่ายๆและได้เงินด้วย
ไม่มีค่าสมัครและค่าใช้จ่าย
สอง ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ทำแล้วได้เงินเลย
ที่จะทำเวลาไหนก็ได้
สาม ทำตอนไหนก็ได้
ไม่ทราบว่าพี่จะรับรายละเอียดงานของน้องไปอ่านก่อนได้ไหมคะ
สิ่งที่เราต้องจำไว้คือ งานง่ายๆแบบนี้ไม่มีในโลก ถ้าง่ายแบบนี้ต้องมีอะไรที่อันตรายซ่อนอยู่อย่างแน่นอน ปฏิเสธไปเลยค่ะ
ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่สนใจเหรอคะ